ทิ้งท้ายด้วยประโยคที่โดนใจนะครับเป็นคติของการใช้ชีวิตคู่ของคุณเบ๊กกี้นะฮะริสาหงหิรันที่ว่าเราสองคนใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขไม่ได้มีใครดูแลใครเป็นพิเศษแต่เราช่วยดูแลกันและกันวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งอย่าไปคิดมากจนกลายเป็นความระแวง
อืม ทำไมต้องชี้มาทางเราด้วย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมที่ให้จิตแพทย์ทั้งคู่รับทราบนะฮะเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเวลาหมดลงแล้วพบกับชูรักชูรสได้ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีทางช่อง 3 สวัสดีสวัสดีครับ